เจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะได้จับงูเห่าตัวใหญ่นะคะหลังจากที่เจ้าของบ้านพบกำลังกินคางคกอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งจุดไทยสามัคคีได้รับแจ้งจากประชาชนค่ะขอความช่วยเหลือให้จับสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูนะคะที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสามหมู่หกตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาจึงได้รุดไปตรวจสอบค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะ พบงูเห่าค่ะ ขดตัวข้างกระถางต้นไม้ ปากมันเนี่ยคาบคางคกอยู่นะคะ ความยาวประมาณ ความยาวเจ้างูเนี่ย หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์เข้าจับ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็สามารถจับงูตัวดังกล่าวเอาไว้ได้ พร้อมนำใส่ถุงกระสอบเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
จากการสอบถามเจ้าของบ้านนะคะทราบว่าในช่วงหัวค่ำกำลังจะเดินขึ้นไปพักผ่อนที่บ้านตามปกตินะคะแต่ว่าจู่ๆก็เห็นสิ่งผิดปกติค่ะคล้ายสัตว์เลื้อยคลานขยับอยู่ใกล้กับกระถางต้นไม้ที่ปลูกไว้จึงเดินเข้าไปดูนะคะแล้วก็พบเป็นงูเห่ากำลังกินคางคกอยู่ด้วยความกลัวนะคะว่าจะได้รับอันตรายก็เลยพยายามดูงูอยู่ห่างๆนะคะแล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ